พาท่านผู้ชมมารู้จักกับดัชนีความยั่งยืนดาวโจนส์หรือว่า Dow Jones Sustainability Index DJSI ซึ่งปตท.นะคะได้รับคัดเลือกให้เป็นสมาชิก DJSI นะคะกลุ่มดัชนีโลกและดัชนีตลาดเกิดใหม่นะคะต่อเนื่องเป็นปีที่ สิบ แล้วค่ะ คุณอรรถพล ฤกษ์พิบูลย์ประธานเจ้าหน้าที่บริหารและกรรมการผู้จัดการใหญ่บริษัทปตท.จำกัดมหาชนบอกว่าความสำเร็จในครั้งนี้สะท้อนถึงการยอมรับในระดับโลกถึงความมุ่งมั่นของปตท.ในการดำเนินธุรกิจตามแนวทางการพัฒนาอย่างยั่งยืนภายใต้หลักการกำกับดูแลกิจการที่ดีและมีธรรมาภิบาลคำนึงถึงหลักสิทธิมนุษยชนและผู้มีส่วนได้ส่วนเสียทุกภาคส่วนควบคู่ไปกับการพัฒนาสังคมและยกระดับคุณภาพชีวิตของคนไทยด้วยนวัตกรรมและเทคโนโลยีที่ตอบโจทย์วิถีชีวิตในอนาคต คุณอรรถพลบอกว่าปตท.พร้อมก้าวสู่สังคมคาร์บอนต่ำผ่านการลงทุนด้านสิ่งแวดล้อมและการพัฒนาธุรกิจพลังงานสะอาด ท่านผู้ชมคะดัชนี DJSI เป็นดัชนีประเมินความยั่งยืนที่ได้รับการยอมรับระดับสากลซึ่งใช้วัดประสิทธิผลการดำเนินธุรกิจตามแนวทางการพัฒนาอย่างยั่งยืนโดยการคัดเลือกสมาชิกกลุ่ม DJSI จะพิจารณาจากผลประกอบการที่ดีควบคู่กับการดำเนินงานด้านสังคมและสิ่งแวดล้อมทั้งนี้ DJSI นะคะจะเป็นดัชนีหลักซึ่งกองทุนที่ให้ความสำคัญกับความยั่งยืนนะคะเขาจะใช้อ้างอิงเพื่อใช้ประกอบในการพิจารณาการลงทุนค่ะ